เงียบ
แล้วก็
เงียบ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 
พอดี เราทีมพิทักการนะครับทีมสายน้ำวันนี้พิทักการ
กันกัน กันกันกัน
กลับ
ตัวพองพองน่ารักจังลูก
มาจากกรุงเทพนะครับที่ไปร่วมค้นหาที่พื้นที่สุพรรณบุรีนะครับ
เงียบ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  เขาเย็นสบายนะ ยืนขาเดียวเก่งจัง
โอเคเพื่อนๆได้รับข้อมูลเบื้องต้นชัดเจนแล้วนะครับเพราะว่า
ขาด้วนเหรอหยก
ถ้าไม่มีอะไรนะครับอาจจะต้องหยุดไลฟ์นะครับเพราะว่ามีการแล้วความ
หืม ยืนขาเดียวสบายนะ
ขา <laughs> อาปาก
อืมสบายนะลูก
อ้าปากซะกว้างเลยลูก
จตุพรแล้วนะครับ
สุดยอดเลย สบายอารมณ์นะลูกนะ สบายอารมณ์ใช่ไหม
โอเคขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับก็ขอแสดงความเสียใจ กับ
ต่อ
ครอบครัวแล้วก็ญาติของคุณอาจตุพรด้วยนะครับ
ไม่สลับขาข้างนั้นบ้าง
จากไปแบบ
เล่นกายกรรมเหรอลูก
คือแบบไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะแล้วก็สนิทมากเลยเป็นเพื่อนคุณ
หยกหนูเล่นกายกรรมเหรอลูก
โอ้ยอย่า
พ่อ
หืม
ตัดใกล้มากลูกกลัว
ด้วยนะครับ
นี่เป็นไงล่ะยืนขาเดียวให้โชว์เลย
ไม้สั่นเลยครับ
อืม
ยืนขาเดียวโชว์เลย
โอเคครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ
ใช่ไหม
อย่าบอกว่าหนูอ้วนนะหนูทรงตัวอยู่นะ
ขอบคุณ ติดตามกันมาตลอดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ขาเดียวก็ไม่อ้วนนะคะ
ติดตามกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเผื่อมีเหตุการณ์อะไรก็จะมาให้ชมกันนะครับขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
อื ม
ยอดเยี่ยมลูกสาวแม่ ลูกสาวน่ารักที่สุดเลย
จริงเหรอ
จริงน่ารักทุกตัวเลย ลูกหยกลูกลักกี้ลูกแซม นี่แหละคนน่ารักน่ารัก
โอเคไม่งงนะ
แหมยืนขาเดียวโชว์
ปิดกิจการทั่วประเทศ ช่ำ
ใครสวยใครสวยยกมือขึ้น ใครสวยลูก ยกสวยไหม ยืนรอจะให้พ่ออุ้มใช่ไหมรู้นะ ไปเดี๋ยวไปควงกระบองกับพ่อแม่นุ่นฮูลาฮูปก็มี ปืนก็มี ง้าวก็มีพลองก็มีดาบก็มี เดี๋ยวไปออกกำลังกับพ่อดีกว่าไหมหยกหืม หนูอยากเล่นอะไรลูก ฮะ กระบี่กระบอง มีดกระบี่กระบองมีดดาบ
อ่ากางปีกสวยพ่อ
ดาบหวายดาบเหล็ก
โอ้ยดูลูกกางปีกสวยๆ
กระบองหอกเงา มีหมด
เมื่อยเหรอลูก
ครบเครื่อง เรื่องอาวุธ ใครสวยยกมือขึ้น